สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเต็มตีนวัยรุ่นสลักกระดิกเช่นเคยนะผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน Channel ของเราเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้ก็พาเล่นเกมบัวซึ่งไม่ใส่กับมันนานมากๆครับคุณผู้ชมโอเคก่อนที่จะเริ่มนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่นำไปเล่นตามนะครับแล้วก็ทุนมาวันนี้เลขสวยหน่อยนะคุณผู้ชมก็ตีง่ายก็แสนหนึ่งเลย <laughs> เดี๋ยวใส่จัดหนักกันเต็มมาบัวแล้วกันนะผู้ชมวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะดงจะโดดหรือเปล่านะก่อนแล้วมาเริ่มกันครับโอ้ทุยก่อนที่เราจะเริ่มกันครับท่านผู้ชมก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่นำไปเล่นตามนะครับสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยท่านผู้ชมผมก็คงจะไม่ขึ้นใน bet 4,000 หรอกถ้าขึ้นใน bet 4,000 น่าจะเจ๊ง อาจจะเริ่มต้นที่ bet 500เบาๆก่อนท่านผู้ชมสัก30รอบเนาะไป ยาวๆไปวันนี้ ขอหน้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค <coughs> เวลาเล่นตอนนี้ก็อาจจะลงดึกหน่อยท่านผู้ชมเกือบ3 ทุ่มครับ โอ้โหแล้วทำไมไม่จ่ายเลยวะเนี่ยจ่ายแล้ว ไม่ใช่ว่านั่งนิ่งเงียบยาวๆนะบัวนะ ไม่เล่นนานก็เล่นกันยับเลยนะเพื่อน โอ้ อ่างเปาท่านผู้ชม500ครับ แต่ตอนแรกผมจะไม่ใส่โทโบนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือว่ามาเอาใจสายบัวเลยโอ้ยโดดโดดโดดเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมาหลอกนี่อุ้ยไหวไหวเอาดิส้ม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 โอ้โหขาดตัวเดียว คุณละอย่างเชื่ออะไรวะเอาเดียวโดดโดดโดดเอาดีมันโดดวะ <laughs> มาแก้มือส้มเมื่อกี้ก็ได้มาเอาส้มก็ได้ไม่เอาเยอะหรอก แต่ถ้าได้อย่างอื่นจะดีมากๆท่านผู้ชม ปึ๊บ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 อ่างเปามาดิกล้าลงปะล่ะ กล้าลงปะล่ะกล้าลงว่ะนั่นแหละเต็มข้อแล้วเต็มกระดานนั่นแหละเพื่อน วู้ ดอกแรกกูหนีเลยได้ไหมเนี่ย วู้ให้หน้าผมแทนบัวไปเลย <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องจัดโดดเร็วโดดเร็วท่านผู้ชมวันนี้โดดเร็วครับได้เรื่องได้เรื่องอ่างเปาเต็มหน้าไปทีนึงท่านผู้ชม มาดิมาดิ อยากจะเพิ่มเบ็ดนะเล่นบัวมันเล่นได้ไม่นานดิท่านผู้ชมได้ไปอีก 2,500 ครับเอ้าได้อีก 1,500 ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบึ้มบั่มซัมเบ้กันไป ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะลงแค่ใน YouTube ช่อง a d d a n Channel เท่านั้นนะท่านผู้ชมผมจะไม่ลงที่อื่นเลยนอกจากนี้แล้วช่อง a d d a n Channel ที่ลงไปเนี่ยก็จะ มียอดติดตาม 80,000 ขึ้นไปนะท่านผู้ชม ก็หวังว่าปีนี้ให้มันขึ้นแสนนะ <laughs> โอเค อ่ะจะหมดรอบหมุนแล้วเฮ้ย30หมุนโดดก็ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมสลับบัวเนาะ ปึ๊บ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  มาไปเดี๋ยวขึ้นเบ็ดพันนะท่านผู้ชม50รอบน่าจะพอได้นะสำหรับ 40,000 ที่เหลือครับทุนมา100,000ถ้าออกได้สัก 200,000 300,000 ก็โอเคแล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องเน้นใส่เทอร์โบวันเนี้ย เดี๋ยวจะใส่ดี ถ้าใส่กลัวมันจะหมดเร็วอะดิ <laughs> อ่ะลองดูลองดูลองดูไปให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมดตูดสวยท่านผู้ชมเท่าไหร่เนี่ย11,000ครับ เอาเรื่อง ได้ประทัด300ส้มอีก1,000ท่านผู้ชม ประทัดจ่ายถูกกว่าส้มเหรอ ลืมเลยอุ้ยสวยเอาไม่ big win เหรอเท่าไหร่13,000เอาโดดดิกล้าป่ะ มึงกล้า มาดิวะ กูจะได้หนีแล้วเปิดเนี่ยมาดิอู้ตาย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 ของหล่นของหล่นกล้าลงป่ะขอแพงๆขอแพงๆขอแพงๆกูโอ้ย ไม่เอา เอาตัวแพงๆ เอาแพงๆอั่งเปาอีกแล้วเหรอเอาได้ได้นะได้นะอั่งเปาน่ะโอ้โหเพื่อนนี่มึงเลี่ยมกูจังนะ อั่งเปามาดิมาดิอั่งเปาซ้ำเอาดิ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 นั่นแหละ100,000ปั๊บเรียบร้อยไอ้ชัย สักทีเหอะ วู้ เฮ้ยบัววันนี้มันเอาเรื่องจัด เฮ้ยทำบุญลงศพใช้ได้ว่ะท่านผู้ชม ว่ามาดิมา วู้ ตุ้ม เต็มเต็ม เต็มเต็ม เฮ้ย เต็มเต็มกูบอกว่าแบบเนี้ย ว้าย เอาดีท่านผู้ชมก็มาดีบัวก็เอาผมไม่ลงอ่ะ100,000ก็ ใจจริงก็อยากจะขึ้น bet 2,000กับ bet 4,000แต่50,000มันก็ทำอะไรได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยว ที่บรรดาสั้นไปว่าวันนี้ ลองไหม เสี่ยงไปกับผมท่านผู้ชมที่เนี่ยผมจะสตาร์ทไปที่200,000แค่นั้นเอากำไรแสนเดียวพอใจละ อีก50,000เนี่ยขอลองเสี่ยงได้ไหม กดได้ประมาณ 12-13 รอบเนี่ยท่านผู้ชม ไปให้สุดแล้วที่คำว่าหมดตูดขอให้มึงโดดเร็วๆแล้วกันนะเพื่อนไม่ก็ big win ช็อตหนักๆมา โอ้กดทีเยี่ยวจะเหนียวไอ อารมณ์เหมือนตอนผมเล่นกระต่ายตอนนั้นน่ะท่านผู้ชมที่ทองมันเข้าเต็มหน้า ไปดิวะ จ่ายอยู่จ่ายอยู่โอเคจ่ายก็โอเคดีกว่าไม่จ่ายท่านผู้ชม โอ้โหว้าว เอ้ย สวยอย่างน้อยก็จ่ายขอแค่จ่าย ขอแค่จ่าย มันคงจะไม่โดดหรอกขอแค่จ่าย สวยสวยนั่นแหละเต็ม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 24,000มาดิ มาดิกูจะเกิดใครจะชุดอยู่วะ วันนี้ขอเกิดสักทีเฮ้ได้อีก10 ทีท่านผู้ชมไปให้สุดแล้วที่คำว่าหมดตูด อารมณ์ก็จะบ้าๆหน่อยนะถ้าเล่นเบ็ดหนักอย่างนี้ท่านผู้ชมสวยอย่างนั้นก็จ่ายครับ ไปต่อดิรออะไรอะ ต่ออีกดิวะสวยดิโดดป่ะโดดป่ะอุ้ยเฮ้ย อั่งเปาก็ได้นะอั่งเปาได้นะ โอ้โห อั่งเปา อั่งเปาก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โอ้หัวใจกูจะวายโอ้ อะส้มก็ได้อะไรก็ได้จังหวะนี้ขอเต็มหน้าทีนึง โอ้ ไอแม่ย้อย อุ้ยเอากูเอาเลยเอา โอ้โห ใจจะขาด โอ้ได้เอามาอั่งเปาอย่างเดียวก็ได้อั่งเปาอย่างเดียวก็ได้อั่งเปาอย่างเดียวก็ได้ วู้ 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 วู้วู้ ว่าเอะเอะเอะว่าเอะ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 พะโล้ยายหลงแกกินได้ใจ 400,000แม่เจ้ากูคิดถูกก็เพิ่มเบ็ดโอ้ใจจะขาดใจจะขาดสู้ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วคนนึง หนีที่รออะไร หลังจากวันเกิดมาดวงดีจัดเลยว่ะ น้ำตาจะไหลว่ะท่านผู้ชม ไม่มีปัจจงปัจเจกอะไรนั้นใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วคนหนึ่งท่านผู้ชมถ้าใครดูนี้ชอบอกชอบใจท่านผู้ชมคลิปนี้ต้องขออภัยที่มันสั้นหน่อยท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมหนีใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วบ๊ายบายครับ